ค่ะมื้อนี้มาตามน้าเขียวน้อยตำลาวน้าเขียวน้อยเพิ่นฝันดีคักแล้วมื้อนี้ด่วนด่วนๆตามด่วนด่วนๆค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้คลอดลูก เลือดเต็มเด็กน้อยอยู่ทั้งเต็มเด็กน้อยทั้งเต็มโตแม่เพิ่นเต็มโตเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นว่า จะเป็นเลขตัวใดฝันแบบนี้ลองไปตามแม่เขียวหน่อยได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่เขียวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้ก็มาตามในทางแม่เขียวเนาะ
ค่ะ
จ้า
เลขเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านเด้อนะครับ
จ้า
พี่น้องก็จะว่าเลขไทยเกี่ยวหอดออกสิว่าหลายตัวเดี๋ยวเขาว่า
บ่เลขเลขไทยมันนั่นเราฝันเราฝันสองสองเทื่อเนาะเทื่อแรกเทื่อแรกเราฝันว่าอิหยังก็
เอา คือต้องหมดบ่
งวดแรกแหมเออต้องงวดเลย
อืมๆเอาถ้าถ้าถ้าฟังเงินของสุดท้ายนะเลขไทย
เนี่ย
กับถ้าเบิ่งคลิปแรกมาสักก็มักคลิปแรกเลยเราก็
เออนั่นล่ะคลิปแรก
เขายอดมันคลิปแรกแล้วก็ถ้าฟังคนสุดท้ายเนาะอันนี้ตามเพื่อนบ้านเนาะไม่เขียวเนาะ
จ้ามีตามเพื่อนบ้าน
เพอยังเพราะว่า FC เพิ่นบอกว่าอยากฟังความฝันไม่เขียว
จ้า
หางคนก็ว่าบ่ถือแต่ว่ามีผู้เพิ่นถืออยู่เพิ่นเอาไปเตียวเพิ่นก็ตีสร้างเก้าแต่แค่กะซี่เห็นว่า
เพิ่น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 สิสร้างสิโอเค
เขาเจ้าก็ถือเก้าซี่อยู่โทรมาหาอยู่
เสียงหมา
นั่น
อืม
หามหามเมื่อก็คิดอยู่ได้ว่าสี่คนสี่คนหามแต่แค่แหม
อืม
นั่นล่ะ
แต่ว่ามันก็มีผู้ตีถือนะบางคนเพิ่นก็มักตัวเลขเพิ่นก็ซื้อตัวเลข
จ้า
แต่ผู้เพิ่นตีเก่งเพิ่นก็ถืออยู่แต่ว่าก็หลายคนต่อหลายคนคอมเมนต์มาเนาะนะครับ ว่าบ่เป็นหยังดอกไม่เขียว ถือพิษบ่ว่ากันดอก
จ้า
เขาจะไปเตียวดอกเขาจะว่าก็จะไม่เขียวหรอกความฝันสู่ฟัง
เขาเจ้าไปเตียว
ที่จะไปเตียว
เพราะว่ามันก็เข้า
เอ้าไม่เขียวลองมาฟังได้ไม่เขียวงวดนี้ฝันจังใดตีจังใด
มาหลายงวดแล้วเนาะ
อันเมื่อคืนนี้อันแม่ซื้อเลขเลขลาวไว้แล้วเนาะ
อืม
ซื้อไว้อันบัดนี้อั่นซื้อเลขสี่โตสองหนึ่งหนึ่งแปดนี่ละไว้
โอ้น้ำเด็กเข้าบ่
แม่นบัดนี้ก็เลยเสี่ยงเสี่ยงว่าคันเลขที่ซื้อไว้แล้วนี่เขาก็อย่าให้ฝันอิหยังอีกเด้อว่าซั่น
จะลม
ขอให้กลายเป็นฝันดีบ่ต้องฝันเป็นตัวเลขว่าซั่นก็เลยฝันว่าเจ้าของน่ะไปออกลูก ออกลูกอยู่เรือนแม่ ออกลูกฝาแฝดผู้ชายสองคน เลือดนี่เต็มเต็มตัวลูกทั้งเต็มขาแต่ของอยู่แต่ว่าก็ลุกขึ้นมาอุ้มลูกสิแหม
อืม
อุ้มลูกผู้ชายสองคนสิแหม
ครับ
เด็กน้อยผู้ชายสองคน
แดงๆอยู่
แดงแดงอยู่ออก
อันเรียกนี่เต็มขาเลยไม่เขียวเลย
แม่นเด้งออก อั่นเอาเองเนาะ
อืม
ไปออกอยู่เรือนบ้านเลขที่เรือนแม่นี่ก็หนึ่งสองแปด
นี่สาม
หมู่ทับสามก็เลยดีก็เลยเอ้ยดีใจได้บัดนี้ตื่นขึ้นมาก็เลยโอ้ฝันดีตัวนี่ฝันว่าได้ออกลูกหรือว่าแมงบง
เออ
<laughs> นั่นล่ะก็เลย ก็เลยมาเว้าสู่ FC ฟังนี่ล่ะจ้า
อืม
FC ก็ตีเอา
คือเมเขียวเนี่ยเอาเลขสองหนึ่งหนึ่งแปด
ไปเสี่ยง
ซื้อไว้แล้ว
จ้าซื้อไว้แล้ว
ก็เลย อธิษฐานว่าให้ ให้เลขตัวนี้เขาแล้วอย่าฝันหยังอีก
จ้าบ่ต้องให้ฝันหยังอีก
ให้ฝันดีก็คือให้ฝันดีเป็นมีแนวใดเองสิบ่
แม่นให้ฝันให้ฝันอิหยังก็ได้ที่ว่า มันสิบอกลางว่าสิมีโชคมีหยังนั่นแหม
อืม
ฝันเป็นว่าได้กินกล้วยได้กล้วยได้อิหยังก็ได้ มันแฮ่งฝันว่ามาออกลูก มีลูก
อืม
ออกลูก
ขอดก็ขอดเอง
คลอดคลอดเองก็เลยว่าโอ้มันมันสิบ่ออกแล้วบ่นี่ว่ามันได้ออกลูกนี่แหมเออ
อืมโอ้เนาะ ก็ถือว่าเขาบอกว่าออกคือเนาะ
นั่นแหล้ว
แล้วเขาจะเตียวในฝันกันแล้วแต่นะความฝันเนาะ
จ้ามันสิ
เป็นเด็กน้อยฝาแฝดสองคน
จ้าเด็กน้อยฝาแฝดผู้ชายสองคนก็แม่แม่ก็ได้อุ้มอยู่จั่งซี้
อ่า
นั่นล่ะ
เด็กน้อยทั้งขางสองคนนี่
แม่นอุ้มใส่ลูกกันคนละแขนจั่งซี้
ครับ
แต่ว่าเลือดนั่นก็ยังเต็มตัวของเด็กน้อยกับเต็ม
ตัวเมียอยู่
ตัวแม่อยู่
อืม
อั่นบัดนี้อายุแม่ห้าสิบสามนั่นก็อยากคิดคิดว่ามันไปลางเนาะสิเข้าบ่
อ่าสิบสามปีเนาะ
จ้าอายุห้าสิบสาม
เกิดพศ
สองพันห้าร้อยสิบห้า
สองห้าหนึ่งห้านะครับอันเนี้ย
นั่นเพิ่นตีเข้าอีหลี
อืมนะ
ห้าหนึ่งห้า
โอ้ห้าหนึ่งห้าจี
เออ
แต่ว่าแน่เนาะ
แม่น
กอกันไปละเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนน้องจะเรียกเอา
จ้าให้พี่น้องเลือกเอา
เออสิมักพศเกิดก็ได้หาหนึ่งห้าเนาะ
จ้ามักพ.ศ.
อืม
เกิดรึมักอายุก็เพราะว่าได้ออกลูกนี่นะ
เดี๋ยวเตี้ย อืม
ก็เลยคิดว่ามันสิเกี่ยวกับบ้านเลขที่เรือนแม่บ่รึตัวเจ้าของเองบ่จั่งซี้นะ
นี่จะเป็นเลขเสียงเขาแล้ว
จ้าหรือเป็นสิเป็นเลขที่ว่าเสี่ยงเข้าแล้ว
อืมก็เรียกไม่เขียวเขามาออกเตียหลังเลยเด้
แม่น
แต่ต้องระวังนิดหน่อย
แม่นคันซื้องวดก่อนแล้วบ่
ว่าออกนี่ต้องตาม
บ่เข้านี่ก็คือ
ต้องตามเลข
แม่น
แต่เก้าเป็นสั่นแต่เก้ามาร้อยร้อยถือผู้เดียวเรื่อยแต่พอยังเพราะว่าร้อยตามเลขไม่เขียวรู้จักกันนะว่ามันมาออกน้ำกลเนาะนะครับ
แม่น จ้า นั่น
เลขที่เป็นเอาไปเสี่ยงซื้อคือสองหนึ่งหนึ่งแปดเนาะเดี๋ยวก้อนก็ว่าเลขที่ที่ฝันเจียวเฮียนเพิ่นก็หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปด
จ้า หนึ่งสองหนึ่งสองแปด
ฮะ
อ๋อบ้านเลขที่ที่ฝันว่าไปบวชนาคแม่น
เอออยู่วัดน่ะเออ คือหนึ่งหนึ่งแปดตรงกันกับเลขตัวนี้
จ้า
จานบ่ออกนั่นไปออกกันสร้างคน
จ้ามันไปออกสร้าง
ครับ
กับอั่นกับสามหกที่ว่านาคเขียนให้
โอ้ไม่เขียวถือก็เป็นบ่
ผิด
เออว่าไม่เขียวว่าว่าสิบอกสองหก
เออ
ว่าเขียนเขียนสามหก
แม่นมะเลยว่า อั่นสามกับแปดตัวเดียวกันก็ได้สองบาทหนึ่ง
สามก็แปด โอ้ไม่เขียวก็ได้สองบาท
สองบาทหนึ่ง
ยังถือ ยังมีผู้ถือ
เพิ่นละถือเองสองบาท
แปดหก
สามกับแปดตัวเดียวกันกันให้สามหกนั่น
เออ
เออมันกับมีน่าโดนใจวันนี้ได้แค่เขียนสองหกมันเอาไปเขียนทับแปดสาม
นั่นล่ะ แม่น จั่งใดไปเขียนสามหกนั่นแหม
สามหกเสยไหมอืม
บัดนี้มื้อนั้นมันไปมันเป็นวันศีลใหญ่ก็มันโทมกับเลขออกวันศีลใหญ่เลยได้ไปสวดอันนั้นแหม
อืมสวดพันยักษ์นะครับเจ้า
แม่นสวดพานยักษ์มันเลยบ่บ่ได้มีสมาธิว่าสิซื้อเลขนะ ว่าเราก็เทิงสวดไปนำช่วงสองทุ่มเป๊ะเลยเพิ่นทำพิธีก็เลยนั่น
อ๋อก็เป็นว่างวันนี้ไม่เขียวตอนออกลูกเนี่ยเนาะอยู่บ้านแม่เนาะ
จ้ะฝันว่าออกลูกอยู่บ้านแม่
เอาตามนี้เด้อนะครับพี่น้องมีความเห็นในการตีในกตีเอาเด้อนะครับอืมผู้ตีเก่งก็
ตีให้นำแหน่จ้ะนั่นแหล้ว
จะมีโชคนะครับ เลขไม่เขียวน้อยจะเสี่ยงตลอดเนาะทุกครั้งที่มารถท้ายคลิปแม่เขียว จะบอกทุกครั้งว่าเลขแม่เขียวบ่มักออกตรงๆ มักจะเสี่ยง น้อยจากคนไปร้อยซื้อเองผู้เดียวเพิ่นต้องจะถือดีสามตัว
จ้ะ
ให้ให้เพิ่นบอก FC แบบนี้สิเสี่ยงเด้อครับเด็ก อันนี้เพราะว่าสัมผัสกันมาโดนแล้วโดยรู้จักไตแล้วแล้วนะครับ
เนาะ
อืมเลขเราจะเสี่ยงดอกครับลักษณะนี้พี่น้องก็ลองพิจารณาเอาเนาะจะมักตัวเลขหรือจะมักตีเอากันแล้วแต่นะครับ ในความฝันนี่ก็คือฝันว่าไปคลอดลูกนะครับ อยู่เฮียน อยู่เฮียนแม่เขียวเออเฮียนแม่เพิ่นเนาะ
จ้ะ
บ้านแม่เลยนะครับบ้านแม่ในบ้านเลขที่หนึ่งสองแปดทับสามนะครับเลขที่เอาไปเสี่ยงคือสองหนึ่งหนึ่งแปดส่วนหมอรวยตีนี่ผมฝันนะครับก็ตีว่าเด็กน้อยสองคน
จ้ะน้อยสองคน
สองหนึ่ง สองคนเป็นเด็กน้อยแฝดเนาะตีสองหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนสามตัวก็ตีเป็นสามหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งอันนี้หมอรวยตีเองเด้อนะครับอืม
จ้ะนั่นล่ะ
ส่วนอายุไม่เขียวเนี่ยห้าสิบสามปี เกิดพศสองห้าหนึ่งห้าเด้อนะครับ อืมพี่น้องจะมีความคิดเห็นตีอย่างไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาให้พี่น้องเพื่อนเพิ่นถึงน้ำแน่เด้อนะครับ อืม
เนาะ
เพราะว่าว่าไงเลขไม่เขียวนี่เสียงดอกอาจจะเสียงในความฝันอาจจะว่าเป็นตัวเลขในตัวเลขก็ได้
เขาเจ้าก็ซื้อตลอดเนาะ
อืมถือได้ก็จะถือตลอดเข้าไปเดียว
ผู้อั่น ผู้ซื้อเอาเป็นไหมเจ้าของบ่ซื้อ
อืมผู้มันตีเป็นมันก็ถือนะครับ ผู้ตีมาเป็นขึ้นมารวยก็เอาง่ายๆหรือว่าผู้ตีดอกเอาตัวเลขนี่แหละ
จ้ะ
กันนับซะตัวเลขก็ได้
นำแต่ตัวเลข
มันต้องไปตีทุนมันหน่อยเนาะ
นำ นำแต่ตัวเลขคือกัน
อืม
อั่น อั่นตัวแปลเองก็นำแต่ตัวเลข
บ่ได้คิดพ้ออั่นสร้างจักเม็ดแหล้วเนาะก็นำแต่ตัวเลข
โอ้ยคิดพ่อเด้อ
คิดพ้ออยู่แฮ่งมันแฮ่งปากบ่ออก
คิดพ่อเบิดพนละ แต่ว่า
แต่ว่ามัน
ยานมันหลายตัว
ว่ามันหลายตัวก็ซื้อไปเนาะ
เออว่า ผู้เที่ยคันว่าเกี่ยวกับช้างนี่หมอรวยต้องว่า โอ้ช้างงานบวชช้างใหญ่ตั่ว
สร้าง
ตี
นี่เป็นงาน
มันก็เป็น
อยู่
บวชเออ
มันก็เป็นเก้า
ในคลิปก็ตีได้หรอว่าเป็นว่าตี
ติ
ตั้งกับเก้าแค่กะชีเด้อเขาบอกอยู่ได้อล่ะ
สร้างมันเป็นเก้า
อืม
เพิ่นก็ได้เว้าได้อล่ะแค่กะชี
อืม
พี่น้องวันใดก็เราเบิ่งหน้าก็จะบ่เก็ตบอกว่าจังซี่
ติ
เออก็ได้เว้าอยู่แต่ว่าเขาบ่เขียนลงเลยแต่พี่น้องเที่ยวเด้อก็เลยว่าจังซี่ในในคลิปน่ะอ๋อได้เว้าอยู่อืม
แฝดชายสองคนนี่จั่งใด
บ่แน่เดะเนาะอาจจะหนึ่งหนึ่งเนาะคืออยู่
หนึ่งหนึ่งเนาะ
เออว่าระวังดีๆ
สองหนึ่งนั่นล่ะ
มันสองคนน่ะ
เออระวังดีๆเด้อนะครับ
หนึ่งหนึ่งเนาะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดบ่
มีแค่หนึ่งก็สิมักสองหนึ่งเนี่ยพอลี่เคยไปฝันว่าเด็กน้อยฝาแฝดยืนในกระบุงน้ำกันเต้นย่องย่องย่องวันนั้นไปฟักกันซื้อหนึ่งหนึ่งดอกสองหนึ่ง
เออนั่น แม่นอยู่
ติโอ้
เด็กเด็กน้อยอยู่ในกระด้งมันติ
เออเนี่ยเป็นยังพอเลยเขียน้สองหนึ่งเนี่ย
เต้นโอ เออก็เลย อืม
แต่ว่ามันก็ยืดได้เนาะ
เออ เด็กน้อยมันสองคนเนาะ
เออ
วันนั้นมันฟันไหม
โอ้ยพอเรื่องหมอรวยที่มาอยู่ในสมองจังแม่นบันทึกดี
ซื้อหนึ่งหนึ่งมันออกสองหนึ่งเด็กน้อยสองคนจังซี่ล่ะ
นั่นแหละ
อืม
เด็กน้อยสองคนคือกันน่ะมันเป็นสองหนึ่ง
อืม
ครับก็เลยมันมีในคลิปแรกพร้อม
เออพากันซื้อหนึ่งหนึ่งมันเลยออกสองหนึ่ง
อ่ะ เออมันจำได้ก็ไม่รี
เด็กน้อยสองคนเออ
อืม
ของพญาหลอดก็คืออยู่ตัวนี้
เอาก็ลองเบิ่งเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ก็ผู้ใดมักบ่ได้ก็ตีเอาเอาแม่เขียวย้ำความฝันอีกเทื่อหนึงนะ
อั่น ฝันว่า อั่น เลข แม่เอาไปเสี่ยง เลขที่ว่าซื้อไว้แล้วนี่สองหนึ่งหนึ่งแปดนี่คือซื้อไว้แล้ว ซื้อหวยชุดสี่ตัวไว้ก็เลยมาเสี่ยงเมื่อคืนนี่ว่าคันเลขตัวที่ซื้อไว้ ถ้ามันเข้าแล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นว่าฝันดี ฝันที่ว่ามีลางบอกเหตุว่าสิมีโชคสิได้ลาภจั่งซี้นะ
อืมอืม
ก็เลยไปฝันว่าไปออกลูกอยู่เรือนแม่ ออกลูกเด็กน้อยผู้ชายสองคนก็เลยอุ้มได้อุ้มเอาลูกไว้แขนคนละข้างพู้นล่ะ มันก็เลยเลือด
เลียด
เลือดเต็มเล็กน้อย
เต็มเด็กน้อยก็เต็มขาเจ้าของอยู่ก็บ่ทันได้ไป
ล้างเอาจ้ะ
ทำความสะอาดบ่ทันได้ไปล้างออกหั้นนะ บัดนี้ก็เลยตื่นก่อน
ฝันดีอยู่เนาะ
เนาะ
นั่นแหล้ว
ฝันเกี่ยวกับ
ฝันดีเนาะบ้านเลขที่กันหนึ่งสองแปดทับสามเด้อนะครับ
จ้ะ
ค่ะ
ส่วนอายุมีเขียวหาสิบสามปี เกิดพศสองหาหนึ่งหานะครับ เลขเทียบไปเสี่ยงคือสองหนึ่งหนึ่งเด้อครับ
จ้ะ
อืมสองหนึ่งหนึ่งนะ
จ้ะ
นะครับ บ้านเลขที่หนึ่งสองแปดหมู่สามนะครับ
แสงแดดเอา
เพราะว่า
ส่วนมาร้อยเตียงนี่คือสองหนึ่งกับหนึ่งหนึ่ง
อือ เพราะว่าหมอ
สามหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งอืม
มันเข้าอยู่ดอกหมอรวยว่าคันมันมีหนึ่งสองตัวมันอาจจะเป็นสอง
อืมเออแม่นดีเลยเนาะ
แม่น
เออแม่นเด็กน้อยสองคนแม่นเนาะ
เออ
เออ
ครับก็ระวังเนาะ
แม่น
พิจารณาเอานะครับมารถกับบ่ได้ว่าตีเก่งดอก แต่ว่าพี่น้องเก่งก็เพราะว่าถือประจำเออนะครับเดียวเด้อนะครับความฝันเนาะบางครั้งอาจจะว่าอยู่ตัวเลข
เพราะว่าเขาเจ้าถือเนาะ
บางครั้งก็อยู่นำตัวเลข มีสิทธิ์เป็นในทุกหนาเนาะ
ค่ะ
พี่น้อง FC มักตัวใดก็พิจารณาเอาเด้อนะครับอืมทางเฮาก็เป็นนำเสนอแนวทางเนาะ
เทิงอั่น
มักก็ซื้อ
สองแปดก็งามอยู่เดะเนาะ เพราะว่ามันเป็นมื้อนี้มันก็เป็นวันพ่อทั้งมันตรงกันเทิงบ้านเลขที่งานบวช
ครับ เลขตรงกัน อืม เออ แมนแมนสองแปดก็งามอยู่
เทิงบ้านเลขที่แม่
เออ
นั่นล่ะสองแปดก็งามอยู่เพราะว่ามันเป็นวันพ่อนำมื้อนี้
เอารอเบิ่งพี่น้องนะครับ ครับยังก็เกิดได้เนาะอ่ะช่วยๆประมาณเรื่อยๆสุขทุกคนด้วยยกช่องเด้อนะครับสำหรับมีเขียวมือนี้นะครับ
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีเขียวก็มาออกย้อนหลังนี้เด้อระวังเด้อนะครับอ่ะช่วยๆประมาณครับ สวัสดีครับ
จ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ